บทที่6กเอวามีสตังเอกังสมยังพระขวาภารานาสียังวิหารติอิสีปะตะเนินมีคาทาเยตรัตตัระโขพระควาประจับวัคคีเยพิกุอมันติตท,ทวามีพิกวีอัตตาปพัชชิตนะนะสีวิตาพายโยจายังกาม,มิสุกามาสุข,ขลิกานุโยโคหินโคมโม ปูพุญชนิโกอนาริโยอนัาธาสานฮิโตโยจายังอัตตาริและมาฐานุโยโคทุกโขอะนิอนาเรียโออธะอนาธะสัตหิโตเอเตเตพิกเวอโผอันเตนอุนาปะคัมมะพิจมาปฏิปทาตาฐานะตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักุกรณียานกรณีอุปสมายะอภินดายะสัมโพทยะนิพพานายะสังวัตติกัตม a จาสาวิ สาภิกเวมัชชิมาปฏิปทาตถาคตนะสภิสัมพุทธาจักุกรณีญาณกรณีอุปสมายญอภิญญาะสัมโพธญานิพพานญาสังวตติอยีเมวะอริโยตทังขี่โกมะโขเสยญะทีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกปสัมมาวจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชิโวสัมมาวจโมสัมมาสติสัมมาสมาธิายังโขสาภิกเวปัชฉิมาปฏิปทาตถาคตนะอภิสัมพุทธาจักุกรณีญาณกรณีอุปสมายะากรณี อุปสมัยะพินายะสัมโพธยะนิพานายะสังวัตติอีทั้งโขปณะภิกขเวทุกขังอริยสัจจชาติปีทุกขาชราปิทุกขามารณมปิทุกขังโสปโสกะปาริเทวะทุกขโมูดมนุษย์สุปายาสาปีทุกขาอัอปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยำปดดำปัดชังณละพระติธรรมปิทุขังสังเขตนะ ปจุปทานัขาคาัันทาทุกขาอีทางโหปนาพิขเวททุกสามุทโยอริยสัจจังยายังตันหาโปนุพระวิกานันทิราคาชฉสหคตาตตระตราตดราีพีนันทินีเสะยะทีทางกามตนหาภระกวาตันหาวิภาวาตันหาอีทางโหปนาภิขเวททุกขานิรโรโตอริยสัจจังโยตันสายวะตันหายะอสสะวิราคะ นิโรธโทจาโคปฏินิสันโคมุติอนารโยอิทังโคปนาภิกเวทุกขะนิโรคะธามินีปฏิปิทาอริยสัจจังอายะเมภะอาริโยอัถฐคิโกมขโสยะทีทางสมาธิติสมาสังกโปสมาวจาสมากรรมโตสมาอาชิวสมาวจโมสมาสติสมาสมาธิ ทางทุกขังอริยสัจจันติมีพิกขเวปุลเีอานุตตสุเตสุธรรมสุจขุอุทัปทิยานังอุทัปทิปัญญาอุทัปทิวิชาอุทัปทิอโลโกอุทัปทิตั้งโขบริทางทุกขังอริยสัจจังปาริฏิยนยันติเมภิกขเวปุลเีอานุตตสุเตสุธรรมสุจขุอุทัปทิยานังอุทัปทิปัญญาอุทัปทิวิชาอุทัปทิอโลโกอุทัปทิ ตังโขปริทังทุกขังอริยสัจจังปริจญาตันติเมผิกเวปุลเพอนนุนสุเตสุธรรมีสุจักขุอุทัพปทิยนังอุทัพปทิปัญญาอุทัพปทิวิชาอุทัพปทิอโลโกอุทัพปทิอีทางทุกขสมุทเถโยอริยสัจจันติเมผิกเวปุลเพอนนุนสุเตสุธรรมีสุจักขุอุทัพปทิยนังอุทัพปทิปัญญาอุทัพปทิวิชาอุทัพปทิอโลโกอุทัพปทิตังโขปริทังทุกขสมุทเถโยอริยสัจจัง พหาตับพันติเมพิกเวปุลเทอานันทสุเตสุทธาเมสุจักุอุทัปปิยะนาอุทัปปิปัญญาอุทัปปิวิชาอุทัปปิอโลโกอุทัปปิอีทางทุกข์ขันธมุทโยอริยสัจจ์พรหีนันติเมพิกเวปุลเทอานันทสุเตสุทธาเมสุจักุอุทัปปิยะนาอุทัปปิปัญญาอุทัปปิวิชาอุทัปปิอโลโกอุทัปปิอีทังทุกข์นิโรโตอริยสัจจ์ တိမိပိကဝီပຸນພေအနံနုစုเต සු သမေစုတခုဥတ္တပတိယနာဥတ္တပတိပညာဥတ္တပတိမိစ္စာဥတ္တပတိအလောကောဥတ္တပတိ ตังโขผริทังทุกขานิ้โรธโออริยสัจจังสัจฉิกาตัณปันติเมภิกขเวปุลเพอานันโนสุเตสุธทเมสุจขุอุทัปปิยะนังอุทัปปิปัญญาอุทัปปิวิชาอุทัปปิอะโลโกอุทัปปิตังโขผริทังทุกขานิ้โรธโออริยสัจจังสัจฉิกาตัปันติเมภิกขเวปุลเพอานันโนสุเตสุธทเมสุจขุอุทัปปิยะนังอุทัปปิปัญญาอุทัปปิวิชาอุทัปปิอะโลโกอุทัปปิ อทางทุกขานิโรธะธามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมผิกเวปุลเพอานันโสุเตสุตามีสุจกขูอุทัปปะทิยานังอุทัปปะทิปัญญาอุทัปปะทิวิชาอุทัปปะทิอโลโกอุทัปปะทิตั้งขู่ริทางทุกขานิโรธะธามินีปฏิปทาอริยสัจจังปะเวตัมพันติเมผิกเวปุลเพอานันโสุเตสุตามีสุจกขูอุทัปปะทิยานังอุทัปปะทิปัญญาอุทัปปะทิวิชาอุทัปปะทิอโลโกอุทัปปะทิตั้งขูบริทางทุกขานีปฏิปทาอริยะจาไม ภาวิตันติเมผิกขเวปุลเพอานันสุเตสุธาเมสุจักุอุทาปฏิยานังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอโลโกอุทาปฏิยาวะกีวัจจมีผิกขเวอิเมสุจ่ตุสุอริยสัจเจติเมสุเอวันตวเอวันติปาริวัตถังทวะทาการังยถาภูตังยานทัศน์นาทนังนะสวิสุตังอโหสิเนวะ ตาว่าหังพิกวสต์สถวเกโลกเกสมารเกศพัมมเกศสมณะพระมณนิยาปัจจายะเทวามนุษยายะอนุตตรังสมมาสัมปทธิงภิสัมพุโธปัจจายาสิงยาโตจะโผมีพิกวอิมสุจตุสุอริยสัจเจสุอีวันติปาริวัตถังทวาททศาการังยถาภูตังยานัทสนังสูวิสุทังอโหสิอัฐาหังพิกวสเทติว เกโลเกสมาลเกสพมเกสสมณะพรมณียาประชายนเศรษฐีมนุษยายาอนุตตรังสมะธมโพธิงภิสัมพุทธาปัจจายสิงยาญัตจาปนะมีทัศนังอุทปาธิอุอกปปามีวิมุตติอายะมันติมาชาตินัทธนัตถิฐานิปุนุภะโวติอิธมะโวจะพฆวาอัตตมะนาปัจจวัคียาภุ ภิกขุพักขาวตัวอาภาสิอภิกนันทุงอิมัตสิงจัปปนะเยวะการณสมิง,มงพัญญานมานีอายมะมตโตกุนทัญญัสสะวีรชังวีตระวีตามารังอัมธโมตะขุทัปปิจังกิจจิตสมุทะยะธรรมมังสัมพันตังนิโรธาทามินีประวติเตจักพักขาวตาธรรมะเกี ักเกภุมมาเทวาสัตถมนุสสาวีสูงเอตัมภกวัตังภารานสิยังสีปเตนะมิทาคาทยอนุตรังธรรมจจังปวัตติตังอติปวัตติยังสมเนนะวาพระมเนนะวาเทเวนะวามารินนะาพระมุนาวาเกจินาจิวาโลกมิติกุมพานางเทวนังสตังสตวะจตุมหาราชิกาสัตถมนุสสาวีสูงจตุมหาราชิกานางเทวนางสตังสตวะตาวะติงสาเทวาสัตถมนุสสาวีสูง ตาวะติงสานางเทวานางสัตวทางสัตวายามาเทวาสัตถมนุษสาวสูงยามานางเทวานางสัตวทางสัตวาตุสิตาเทวาเทวมนุษสาเวสูงตุสิตานางเทวานางสัตังสุตบายนิปมานะพระตีเทวาสัตถมนุษสาเวสูงนิมานะรตีนางเทวานางสัตวทางสัตวาปารณิมิตตาวะสวัตถีเทวาสัตถมนุษสาวสูงปารณิมิตตาวะสวัตถีนางเทวานางสัตังสัตวาพระมัจิกาเทวาสัตถมนุษสาวสูง เอตตัมภควตาภา,ารานสียังอิสีปเตนะมิคเทยอนุตรังธรรมะจักกังปวัตติเตียงปวัตติตังอปวัตติยังสมณะสมณีนะวาพรหมณีนะวาทเทเบนะวามารีนะวาพรุณมมนะวาเกนะจิวาโลกัตมินติอิติสาเหตนะคเนนะเตนะมุหุเตนะยาวะพรม,มุโลกาสดโธอภุดคัจฉิ อายะจะทัศสหัสสีโลกธาตุหิลัโลกธาตุสังกัมปีสัมปกัมปีสัมปเวทิอัปมาโนจะโอลาโลโอภาโสโลกีปาระตุระหองสิอติกเมวะเทวนังเทวานุภาวังอัตโคภควาอัตุนังอาธานังอุธานีสิอายันสิวัตตะโพกุนทันโยัญยาสิวัตตะโพกุนทันโยติ อิติหีทางอาญมาโตโกนทัญญัสสะอัญญากโกนทัญโยเตวะนามังหโสสีติ